หน้าจอทีวีถ้ามองอย่างนี้เหมือนจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยแต่มองตามสายตายังกินก็ไม่ได้ยังกินก็ไม่ได้ในเมื่อตอนนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบีขึ้นมาบีขึ้นมาร่องน้ำนึกว่ายังไงจะหนีออกไม่ออกจะหนีออกไม่ออกร่องน้ำแดงฉีกหนีเอาไว้อัครมงคลเจ้าขุนเณรยังหนีอยู่ยังหนีอยู่แต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
ป๋าสมศักดิ์ยืนนั่งไม่ติด
ช็อตเด็ดก่อนกินข้าวกลางวัน บางคนก็บอกว่า ร่องน้ำแดงได้เปรียบสายน้ำตัวเรือเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวารอยกว่าเจ้าแม่ประดู่ทอง แต่บางกลุ่มก็บอกว่าเจ้าแม่ประดู่ทองมีฝีพายที่หนักแน่นและก็หนักหน่วงกว่า น่าจะพายเรือเจ้าแม่ประดู่ทองลำนี้ โยนทยานผ่านอุปสรรคน่าจะเชือด เจ้าขุนเณรอัครมงคลได้คาสนามจริงหรือ ความคิดเห็นเลยไม่ตรงกัน
ครับ
การอะไรมันจึงได้เกิดขึ้นณสนามแห่งนี้ ดูสิว่า
เป็นไง
อัครมงคลนาวาหรือว่าเจ้าขุนเณรแห่งวัดมงคลนิมิตหรือว่าบางพระ
ครับ เป็นไง
ได้ร่องน้ำที่ได้เปรียบอยู่ร่องน้ำแดงออกจะได้เปรียบประมาณห้าสิบเมตร ดูสิว่าเจ้าแม่ประดู่ทองที่ว่าเสียเปรียบร่องน้ำจะตะปบตะคุบอัครนาวมงคลนาวาหรือว่าเจ้าขุนเณรแห่งวัดบางพระกับวัดมงคลนิมิตของหลวงพ่อพระคุณหนุ่มได้หรือไม่ได้
สองวัดสองโปรโมเตอร์
ถูกต้อง
นี่นะครับวัดมงคลนิมิตรบวกกับวัดบางพระครับ ให้การสนับสนุนเรือในนามเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาเสี่ยออฟร้อยล้านกับเจ๊รัตนาพาทัวร์
ถ้าเกิดว่าเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวามงคลนิมิต ไม่ถอดใจอะไรจะเกิดกับเจ้าแม่ประดู่ทองในเที่ยวนี้
แต่ก็สนุกแต่ก็มันแน่นอนครับ แต่ดูแล้วผู้ควบคุมทีมงานโดยผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆนั่งแบบไม่ตกใจ
หรือเรือเอกอาจณรงค์ภาวิไลมีฉายาว่าผู้กองโบ้คนโก้ของน้องๆ
ดูซิว่าเที่ยวนี้ขวัญกับผู้ใหญ่เทพจะเรียกผู้จัดการเรือหรือไม่
ผู้กองนักรัก จากจังหวัดชลบุรี
ครับ
ข้อมูลนี้ถ้ามีปัญหาคุยกับผู้กองสวัสดิ์
แน่ แค่แค่นามสกุลก็บอกอยู่แล้วพี่ขวัญภาวิไลโอ้ภาวิไลนี่คือสดใสซาบซ่า
ครับ สดใสซาบซ่า
ไม่เคยมีความเครียดครับ
ลงพายแล้วออก มาแล้ว เอาละเว้ยอย่างที่ขวัญไผ่ทะโพบอกว่าตอนออกได้เปรียบเลยเจ้าขุนเด่นเจ้าขุนเด่นครับมงคลได้เปรียบไผ่แดงแสงน้ำก่อนล่องน้ำเงินกัดไปปล่อยชวนตีตลอดทะเลาะไม่เลิกไล่บทไล่เบียดกันมาผู้กองอาจจะลงตกกระจายมาดูหน้าจอทีวีถ้ามองอย่างนี้เหมือนจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยแต่มองตามสายตายังกินก็ไม่ได้ยังกินก็ไม่ได้ในเมื่อตอนนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบีขึ้นมาบีขึ้นมา ร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงจะหนีออกไม่ออกจะหนีออกไม่ออกร่องน้ำแดงฉีกหนีไว้อัครมงคลเจ้าขุนเณรยังหนีอยู่ยังหนีอยู่แต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ระยะทางอีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบเมตรดูสิว่าร่องน้ำแดงอัครมงคลนาวาเจ้าขุนเณรจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
พ้นหรือไม่พ้นต้องดูกันยาวๆดูยาวๆดูถึงเส้นชัยครับเรือคู่นี้ไม่ใช่ดูตอนต้นแล้วก็ดูตอนปลายเอาด้วยไม่แน่แน่ในเมื่อในเมื่อเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาเที่ยวนี้ไม่ยอมครับได้ดึงได้ร่องน้ำได้ร่องน้ำดีกว่าหรือไม่ไม่แน่ใจซะแล้วไม่แน่ใจซะแล้วเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองไล่บทเบียดไล่บทบีตีเสมอตีเสมอขึ้นมาตีเสมอขึ้นมาแต่จะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้ไม่รู้ในเมื่ออัครอัครอัครหรือเจ้าขุนเณรเจ้าขุนเณรยังประกบคู่กี้สูสีแล้วเว้ย
แล้วระยะสามร้อยเมตรสุดท้ายเอาละเว้ยเฮโลสารพาสารพาเฮโลนี่ว่าเฮือกสุดท้ายประดูเฮือกสุดท้ายเจ้าแม่ประดู่ทองไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกแล้วเว้ยขยับขึ้นมาเริ่มมาเบียดกันแล้วเว้ยหัวเรือเริ่มเสมอเสมอกันดูว่าเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวาจะหนีออกไม่ออกสูสีดูดีคู่ที่มันละเว้ย
เอาเลยว่าระยะสุดท้ายจะเป็นประเด็นบอกว่าระยะสุดท้ายเฮโลถ้ามาจะไปประดูทองจะคุมหรือไม่หรือว่าบอกว่าขุนเด่นขุนเด่นบอกว่าขุนเด่นอะไรมงคลไม่ยอมไม่ยอมไม่ขอไม่แถวไม่อยากไล่บนไล่ยี่ไล่กันยี่ไล่ยี่ต่างคนต่างซัดกันมาโนเนีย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 ยิงหัวแม่ยิงกันล่องน้ำกันเรือดิประดูนี้ประดูนี้ไอ้ละมงคลนาวาบอกว่าทำไมทำไมจะแทงได้หรือไม่เอา
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ระยะหกสิบเมตรสุดท้ายเอาเลยเจ้าขุนเณรอัครมงคลนาวากัดไปไปกัดไปไปดูจะแม่ดูทำได้ดีอยู่จะแม่ดูทำได้ดีจะแม่ดูทำดีดูเท้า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 ดีเข้า
เส้นชัย ขอเสียงปรบมือให้กับเรือคู่นี้หน่อยครับพี่น้องครับแหมสู้กันสุดมันครับเต็มที่ฮะ ความดีความชอบ ครั้งนี้ต้องยกให้ปอตัวครับ
ถ้าเป็นหนังจีนก็บอกว่า
เป็นไง
ไม่ประหารปอตัว ประหารคนอื่น ขอไว้ก่อน
ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับในนามทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทอง เจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ